ราคาทองวันนี้สมาคมค้าทองคำเปิดตลาดเช้าไม่เพิ่มไม่ลดเทียบราคาสุดท้ายของวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ราคาทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คงที่เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท ตามประกาศครั้งที่หนึ่งประจำวันนี้ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท หกสิบสี่ สตางค์ และขายออกที่ราคา สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองแท่ง รับซื้อบาทละ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท หกสิบสี่ สตางค์ ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท